สวัสดีครับทุกคนนี้ผมดับ PaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้เล่นกันที่ชื่อว่า เอ่อ TheoTown เหมือนเดิมนะ วันนี้มาเล่นเกมนี้กันต่อเพื่อสร้าง แม่งอะไรเข้าตามวะ มีคันที่น้าออกไปไม่ไหนเนี่ยก่อแต่เรื่องอะผมผมเกลียดเพราะแบบนี้แหละ แต่เกลียดนิดหน่อยนะเพราะว่าเวลาเนี้ยมันชอบดิมันมีไฟไหม้อะทุกคนผม ผมเบื่อจริง ผมเบื่อจริงเวลาเวลาอะไรมันเข้าตา มันทำให้ตาบอดนะทุกคน ตาบอดสีกันนะ <laughs> โอเค อันตอนนี้เราตอนนี้เราเพิ่งอัดตั้งแต่เก้าโมงสิบเจ็ดนะฮะ น่าจะมีเวลาพอในการอัดคลิปของซีซั่นสอง เอ้ย นี่ผมอัดซีซั่นสองอยู่นี่ว่า ลืม มาปึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อะชึบ อะชึบ แล้วก็ชึบ เอ้ย เดี๋ยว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  อันนี้ไม่ อันนี้ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ยุ่งอะไรจากสังคมจ้าเจ้าโรงงานโรงงานอุตสาหกรรม โอเค น้ำอีกแล้ว ต้องใช้น้ำเยอะ ปริมาณเท่าไหร่วะเนี่ย โอเค อันนี้ห้ามขาดน้ำไปเลยได้ ไม่งั้นทุกมือระเบิดแน่ เดือดร้อนคือใคร ผมเนี่ยแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นั้นแหละ